กราบสวัสดีนะครับ พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ผู้ติดตามรับชมทาง YouTube นะครับ วันนี้ผมได้รถเข้ามาใหม่หนึ่งคัน ตัวนี้เป็นเชฟนะครับ สภาพสวยมาก รถสวยเดิมบางนะครับ จัดทรงมาหล่อๆ ช่วงล่างดีแน่นๆเลยนะครับ ช่วงล่างดีจบๆ ไม่มีดังเลย สีดำเกียร์ออโต้นะครับ ตัวนี้เป็นเชฟคูดนะครับ เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมากนะครับ จัดทรงมาเล็กน้อยนะครับ จะได้เป็นสไตล์สปอร์ตหน่อยนะครับ สายยุโรปไม่ควรพลาดครับคันนี้ รถหล่อๆเลย บอดี้เดิมๆนะครับ เครื่องเกียร์กิ๊บๆเลย ภายในสวย คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะครับ สองพันสิบสอง ออโต้ ภายในสวยจัดเลยคันนี้ ระบบไฟฟ้ารอบคันใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ เดิมๆ อันนี้เป็นกุญแจรีโมทแล้วนะครับ มีกุญแจรีโมท เปิดท้ายเป็นกดรีโมทแช่ไว้ เดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่ บอดี้สวยๆนะครับ ดูท้าย รถสวยบอดี้เดิมๆ ล้ออะไหล่แม่แรงครบนะครับ ข้างล่างจะเป็นล้อยางนะครับ นี่ล้อยางใหม่ๆเลย ราคามอเตอร์ไซค์ทรงหล่อๆเลยนะครับคันนี้ อันนี้ผมเปิดราคาไว้ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจแวะเข้ามาดูรถทดลองขับได้นะครับ สีสวยครับผม ดูทรงนะครับ จัดทรงมาพอดีซุ้มนะครับ รอๆเลย รอหน้า รถขับดีมากนะครับคันนี้ ภาษีไม่ขาดนะครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ เป็นรถบ้านนะครับคันนี้ อ่าเดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องให้ดู อันนี้รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ ยังไม่ได้ล้างเลย ล้างออกนี่สวยกริบแน่นอน อันนี้มีกล้องบันทึกหน้าหลังเลยนะครับ มีกล้องถอย เครื่องสวยนะครับ แห้งๆเลย ไม่มีซึมมีเยิ้มนะครับ เครื่อง ดูบอดี้กันก่อนนะครับ เบ้าโช้คหน้า คานหน้า เครื่องแห้งๆเลยนะครับ ไม่มีซึมไม่มีเยิ้มนะ มีแต่ฝุ่นนะครับ เดี๋ยวผมล้างทำความสะอาด ปัดฝุ่น ลงเงาให้นะครับ สวยแน่นอนคันนี้ เครื่องนิ่งๆครับ ท่อน้ำเดินมาใหม่ทั้งเส้นนะครับ ระบบน้ำ ความร้อนปกติวิ่งทางไกลได้เลย รถขับดีมากนะครับ ใช้งานได้ปกติทุกอย่างเลย มา มา test สตาร์ทกันนะครับ ไฟทุกอย่างขึ้นโชว์ครบปกตินะครับ ดีดสตาร์ทนี่ ทีเดียวติดนะครับ ขนาดเก๋งกว้างเลยนะครับ ขนาดใหญ่ดีเลย ภายใน อันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณสองแสนกว่านะครับสองแสนกว่า นี่จะเป็นไฟประตูอันนี้จะเป็นไฟเบรกมือนะครับ ไฟ engine ไฟอะไรไม่มีโชว์นะครับ แอร์เย็นเจี๊ยบ test เปิดแอร์กันนะครับนี่หมุนเปิดแอร์ละ แอร์เย็นเจี๊ยบนะครับชดเชยรอบแอร์ทำงานปกตินะครับรอบไม่มีดึงนะครับ รอบนิ่งๆไม่มีสวิง เครื่องเดินเรียบนะครับไม่มีไอป่ะ นี่ก็จะเสียงพัดลมนะครับเดี๋ยวจะดู เอาไปใช้งานคุ้มแน่นอนครับ ดีกว่าขับมอเตอร์ไซค์ รถได้เดิมนะครับรถได้เดิมคันนี้ ล้อยางดอกเต็มๆ ยางปีสองพันสิบเก้านะครับแต่ยังสวยอยู่ดอกเรือๆเลยยางใหม่ๆอยู่นะครับ เก่าปีครับ น่าจะไม่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ นี่ฝนยังอยู่เลย ล้อพ่นดำมานิดหน่อย กระจกออโต้ทั้งสี่บานเลยนะครับ นี่เป็นออโต้ทั้งสี่บานเลยขึ้นลงครบทุกบาน แอร์เย็นเจี๊ยบ เชฟครูซ รถอยู่อำเภอกุดลังนะครับจังหวัดมหาสารคาม พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจนะครับหาไว้ใช้งานโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ห้า สอง นะครับนุนะครับรถจอดอยู่ตรงสามแยกหนองแหนนะครับหมู่บ้านปทุมทองนะครับ สนใจเข้ามาดูรถทดลองขับได้นะครับ นี่ทรงหล่อๆเลยเดี๋ยวผมปิดฝากระโปรงลงให้ดูทรงรถนะครับ อันนี้เป็นทะเบียนมหาสารคามนะครับ นี่ดูหน้า ด้านหน้าก็จะหมอบๆนิดนึงนะครับ เพราะว่ารถจัดส่งมาให้ดูสปอร์ตนะครับ สวยนะครับคันนี้ทรงสวยมาก คันจริงสวยมาก มารับเองรถได้นะครับ ราคา ดูซุ้มล้อ เหมาะกับการขับในเมืองนะครับคันนี้ ดูระยะห่าง ระยะห่างพื้นนะครับ ประมาณนี้นะ ภายในสวยเลย ภายใน ภายในเนียนกิ๊บเลย สภาพนางฟ้าเลยนะครับคันนี้ รถขับดีมากนะครับ ช่วงล่างจบๆ เลี้ยวสุดไม่มีดัง โช้คสีต้นสวยนะครับ ไม่มีซึมมีเยิ้มนะครับ ระบบไฟรอบคันติดทุกดวง ไฟหน้าไฟท้ายออกครบทุกจุดนะครับ เอาไปคือพร้อมใช้งานเลยนะครับคันนี้ ต่างจังหวัดขับส่งให้ได้นะครับ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดถ้าไม่สะดวกมาเอง ค่าจัดส่งคิดตามระยะทางนะครับผม ช่วงนี้รถราคาแพงนะครับ ช่วงนี้ และมีแนวโน้มจะแพงขึ้นเรื่อยๆนะครับ รถในลานอะไรก็สู้กันยับเลย ราคาตึงเปี้ยเลยตอนนี้ แต่ผมยังขายราคาเดิมนะครับ ราคาเบาๆ โอเคครับผม วันนี้ผมขอจบรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ พี่ๆเพื่อนๆท่านใดสนใจแวะเข้ามาดูรถทดลองขับดูก่อน ครับ ชอบค่อยซื้อ โอเคครับผม วันนี้สวัสดีครับ